ครับ สวัสดีครับ เอ่อวันนี้เราจะมาเช็คคอมเพรสเซอร์นะครับ เป็นของแอร์บ้านนะครับ พอดีเราได้คอมมือสองมา คอมมือสองมาครับ พอดีได้ได้จากเอ่อร้านซื้อของเก่านะครับ ก็คอมดูแล้วมันยังสเปคดูแล้วมันน่าจะแข็งแรงแล้วก็ยังใหม่อยู่นะครับ เขาป้ายเหลืองยังติดอยู่เลยนะ เหมือนคอมมาจากศูนย์นะครับ ตัวนี้สเปค หมื่นสอง บี ที ยู ครับ อ่า ก็จะมีสติกเกอร์แปะอยู่ครับ แล้วก็มีข้อมูลของของคอมอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นของมิตซูนะครับ อ่า มิตซู แล้วก็มีค่าให้อ่านอยู่ ก็จะมีสเปคเขียนอยู่นะครับ พอดีผมไม่ได้ซูมให้ดูนะ ก็ชนิดน้ำยาก็ อาร์ ยี่สิบสอง อ่า แล้วก็ชนิดอะไรของอะไรเนี่ย อืม อ่านให้ดูก็จะมีค่าเขียนอยู่ครับ เอ่อ ออย ออยก็น่าจะเป็นน้ำน้ำมันคอมครับ ศูนย์จุดสี่สี่ ลิตร อืม ศูนย์จุดสี่ ลิตร ก็ไม่ถึงหนึ่งลิตรนะครับ ถ้าสมมุติเราจะเอาไปใช้เราก็คงต้องเติมน้ำมันคอมเข้าอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาไปตัดมานะครับ มันจะน้ำมันคอมอาจจะหลุดออกนะครับ อาจจะหลุดออกนิดๆหน่อยๆ แต่เพื่อเพื่อความชัวร์ครับ เราก็จะเติมน้ำมันคอมเพิ่มเข้าไปแล้วก็เอาไปใช้งานครับ อ่าแล้วก็นี้เรามาดูครับว่าเราซื้อมานี้เราไม่รู้ว่าคอมมันเสียหรือเปล่าอ่าก็ต้องดูเป็นนะครับ ถ้าใครไปซื้อไม่ใช่ว่าเข้าไปซื้อร้านของเก่าหรือเขาขายประกาศขายนะครับ ซื้อมาบางทีอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ คอมอาจจะเสียหรือจะน็อกหรือจะพังแล้วครับ ก็วิธีเช็คเดี๋ยวเรามาดูวิธีเช็คกันเลยครับ ก็มีวิธีเช็คอยู่อย่างนี้นะฮะสังเกตนะครับขั้วมันจะมีเขียนตัวสัญลักษณ์ขั้วอยู่ครับ ตัวนี้จะเขียนว่า S C R อ่าจะมีเขียนแปะไว้อยู่มองเห็นไหมเนี่ยมันเขียนไว้อยู่ครับ ไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่า S C R วิธีวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนแผนผังเลย วิธีวัดขั้วนะครับ ใช้มิเตอร์วัดหน่วยค่าโอห์มนะครับผมจะวัดเอ่อมันจะมีอยู่สามขั้วนะครับ มีขั้ว S ขั้ว C ขั้ว R นะครับ ให้เราวัดขั้ว C นะครับ เขียนไปเลยขั้ว C C กับ S C กับ S อ่าแล้วก็ C กับ R อ่า C กับ R นะครับ หลังจากนั้นเราก็วัด R กับ S อ่า S กับ R R กับ S อย่างนี้นะฮะปึ๊บโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่านะมันจะได้เท่าไหร่ นี่ฮะ ก็ C กับ S นะครับค่าโอห์มต้องมากกว่าไอ้ C กับ R นะครับเราเขียนไว้ต้องมาก มาก มากกว่า ตัวนี้จะน้อยน้อยกว่านะ แล้วก็ S กับ R สองค่านี้มาบวกกันนะครับก็ จะได้ สองค่าที่ที่วัดเนี่ยมาบวกกันนะครับบวกกัน ค่ามันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือไม่ห่างกันเยอะครับถ้าสมมุติว่าวัด สมมติว่าวัด C กับ S เนี่ยได้ได้สามโอห์มใช่ไหมฮะ สามโอห์ม สามจุดห้า อะไรประมาณนี้แล้วคราวนี้มาวัดไอ้ ตัวนี้นะครับต้องน้อยกว่าก็ สามจุดห้า เราต้องได้วัดประมาณสองครับ สองจุดแปด สองจุดเก้า ครับก็คือไม่ให้มันเท่ากันนะครับถ้าเท่ากันอาจจะเสียนะครับห่างกันเกือบเกือบโอห์มนะครับ แล้วก็ค่าสุดท้ายก็คือค่าที่รวมกันครับ C กับ S C กับ R บวกกันก็สมมุติตัวนี้วัดได้ได้สามตัวนี้วัดได้สี่ก็ต้องบวกกันได้เจ็ดนะครับอาจจะได้ หกจุดเก้า เจ็ดจุดห้า อย่างเงี้ย คาดเคลื่อนนิดหน่อยครับไม่ตรงเป๊ะครับแต่อย่าให้มันห่างเวอร์นะครับถ้าสมมุติว่า เอ่อ C กับ S วัดได้สามตัวนี้วัดได้ได้สี่บวกกันได้เจ็ดแต่เรามาวัดตรงนี้ได้สิบอย่างนี้ก็ก็มันห่างกันนะครับห่างเยอะไปก็อาจจะเสียครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูเลยครับ จะมีขั้วอยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ นี่ครับ ขั้วมันจะเขียนไว้อยู่ มี S มี C มี R ครับ วางอยู่ตรงนี้ฮะ S ตัวนี้ S นะครับ S ตัวนี้ C อ่าตัวนี้ R อ่าหรือเราแกะดูข้างล่างนี้ครับมันจะเขียนอยู่ เห็นฮะเขียนว่า S เห็นไหมครับ S ส่วนตัวนี้ตัว C อ่า นี่ R อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยครับเดี๋ยวดู ใช้มิเตอร์ครับ ตั้งค่าไปที่โอห์มนะครับ ไปที่สองร้อยโอห์มเลย ตัวนี้ครับหลังจากนั้นเรามาจิ้มดูเลยครับ เอ่อลืมบอกครับก่อนที่จะวัดไอ้ค่าโอห์มเดี๋ยวเรามาวัดเอ่อคอมรั่วหรือเปล่าเพราะถ้ารั่วนี่คือ มันจะขาดครับวงจรจะขาดแล้วคราวนี้วัดโอห์มมันมันจะขึ้นครับให้ให้เราจิ้มทุกขั้วเลยครับสามขั้วเอาทีละขั้วครับผมจะจิ้มขั้วขั้ว S ก่อนแล้วกันอ่าแล้วก็มา มา ลงกาวนะครับขีดอ่าที่มันสนิมเยอะหรือขี้ตะกอนเยอะก็ขีดให้มันนะครับ อ่ามันจะได้นั่นถ้าค่าขึ้นแสดงว่า เสียครับอ่าตัวนี้ไม่ขึ้นครับขั้วนี้ไม่ขึ้น อ่าขั้วนี้ไม่ขึ้นโอเคไม่ขึ้นแสดงว่าผ่านนะไม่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 ขาดวงจรครับไม่รั่วนะครับ หลังจากนั้นเรามาวัดเอ่อ อะไรเอ่ย C กับ S นะครับขั้ว C อยู่ตรงไหนเอ่ย มาดู C กับ S อ่าข้างบนแล้วก็ตัวนี้ครับ นี่แผนผังมันอยู่อย่างนี้ C C กับ S อ่าเอาวัดจิ้มไปเลยครับ C กับ S ได้เท่าไหร่มาดูค่ากัน เอา ฐาน โอเคเดี๋ยวผมจะวัดละ อืมฐานร่วง C กับ S ปึ๊บจิ้มไปเลยครับ อ่าได้ สามจุดสาม นะครับ จดไว้เลย สามจุดสาม คราวนี้มาวัดขั้วต่อไปก็ C กับ R C กับ R C อยู่ตรงไหนเอ่ย C ตรงนี้ R อยู่ตรงนี้ R C กับ R ได้เท่าไหร่เอ่ย สองจุดเก้า สองจุดเก้า แล้วก็ขั้วสุดท้าย เอ่อ S กับ R S อยู่ตรงนี้แล้วก็ R อยู่ตรงนี้อ่ะวัดกันเลย หกจุดสาม หกจุดสาม หกจุดสอง อ่ะ หกจุดสอง อืม แล้วก็วัดรั่วนะครับวัดรั่วก็จิ้มทีละขั้วนะครับอ่า จิ้มดูถ้ามันรั่วมันจะโอห์มมันจะขึ้นครับอ่าตัวนี้ไม่รั่วนะ อ่าเนี่ยถ้ามันมันรั่วมันจะขึ้นอย่างนี้ครับค่า อ่าผมไม่ได้ซูมให้ดูนะแต่ผมวัดค่าให้ดูละ เนี่ยก็วัดตามนี้เลย มีสัญลักษณ์อยู่นะครับ อ่า C กับ S ได้ สามจุดสาม แล้วก็ C C กับ R C กับ R ได้ สองจุดเก้า แล้วก็ S กับ R ได้ หกจุดสอง ก็ตามที่วิธีวัดก็เป็นอย่างนี้ฮะ C กับ S ค่าจะมากกว่าไอ้ C กับ R ก็ สามจุดสาม มากกว่า สองจุดเก้า ก็เออโอเคได้อยู่ฮะ ไม่มากไม่ไม่ห่างกันเยอะหลายเป็นโอห์มถ้าสมมุติตัวนี้วัดได้ ห้าจุดสาม นี่ห่างกันเป็น สองสาม โอห์มนี่ก็แสดงว่าเสียครับตัวนี้ห่างกันนิดหน่อยไม่เท่าไหร่ครับ สามจุดสาม กับ สองจุดเก้า ตัวนี้น้อยกว่า แล้วก็สองตัวนะครับ C กับ S C กับ R บวกกันมันต้องได้ค่า ใกล้เคียงครับก็ สอง เอ้ย สองจุดเก้า บวก สามจุดสาม ก็เท่ากับ ห้า หก หกจุดสอง ก็โอเคครับ แสดงว่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ใช้ได้เดี๋ยวเราจะทำการเอาคอมตัวนี้ไปใส่ คอมเก่าที่บ้านเรานะครับแล้วก็ดู การใช้งานอีกทีต่อไปครับโอเคครับก็เป็นวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ